พูดถึงอสมถือว่าเป็นอีกกลุ่มที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนะครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งยังมีการระบาดของโรคอยู่ครับ แม้ว่าอสมบางคนอายุจะย่างเข้าสู่ปีที่ แปดสิบ แล้ว แต่ก็ยังคงทำงานเต็มที่ คุณสมครานเครือบุญจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอสมคนนี้ และติดตามภารกิจของอสมที่ตำบลสันนาเมงอยู่ที่อำเภอสันทรายครับ
จังหวัดเชียงใหม่ยังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขต้องทำงานกันอย่างหนัก โดยเฉพาะด่านหน้าอย่างอสม เดี๋ยวเราไปคุยกับเขานะครับ หน้ากากอนามัยจำนวนกว่า สองแสน ชิ้น เป็นอุปกรณ์ที่อสมตำบลสันนาเมง อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เตรียมนำออกแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้ง สิบสอง หมู่บ้าน เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า หลังได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลสันนาเมง
หลังฉลองปีใหม่นะครับ ตอนนี้จำนวน ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็ทำให้อสมต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็คือหน้ากากอนามัยนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ และในช่วงของสถานการณ์ของ เศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของอุปกรณ์ป้องกัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความสม่ำเสมอในการป้องกันตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ การหมั่นล้างมือนะครับ การใช้เจลใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็การ เว้นระยะห่างนะครับ เราไม่รู้ว่าใครมาจากไหน ใครไปสัมผัสเสี่ยงสูงมาบ้างนะครับ
สำหรับปัญหาหรืออุปสรรคที่ผ่านมาที่เราลงพื้นที่เจออะไรบ้างครับ
บางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับ ตามหาตัวผู้ป่วยไม่เจอครับ ทางโรงพยาบาลน่ะบางทีก็ไม่ได้สื่อสารมาทาง กองสาธารณสุขทำให้เกิดปัญหาว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูแลผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที ถ้าเกิดว่าเขาเกิดมี มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ อาจจะไม่ได้รับ ยา ในการรักษา
แม้จะเข้าสู่วัย แปดสิบ ปี แต่นางปราณีวินทวามร อสมประจำหมู่บ้านหลักชัย หมู่ที่ เก้า ตำบลสันนาเมง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ก็ทำหน้าที่ได้อย่างคล่องแคล่ว และมีประสิทธิภาพ
เหนื่อยมากแต่ก็สบายใจที่ได้ทำงานให้ส่วนรวมค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือเราต้องทำงานเชิงรุกเลยใช่ไหม
ค่ะเชิงรุกตลอดค่ะ ไม่ว่าจะตรวจ เอ ที เอ ตรวจแจกหน้ากากอะไรได้หมดค่ะ
หรือว่าเสี่ยงไหมครับ
ค่ะ เสี่ยงค่ะ เป็นเป็นด่านหน้า ต้องยอมเสี่ยงค่ะ มีความสุขมากค่ะทำงานตอนนี้ แต่อายุก็มากแล้วนะแปดสิบแล้วค่ะ
ครับ โอ้อายุแปดสิบละ
ค่ะแปดสิบแล้ว แต่ก็ชอบงานนี้อยู่ค่ะ
แต่ใจยังสู้อยู่
ใจสู้อยู่
<laughs> ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อสม.ถือเป็นบุคลากรด่านหน้าที่ใกล้ชิดประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนทำงานท่ามกลางอุปสรรค และความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นกลุ่มอสม.ยังต้องปฏิบัติงานเชิงรุกในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอื่นๆตลอดทั้งปี แต่บุคคลเหล่านี้ก็ทำงานด้วยความเต็มใจ สมครานเครือบุญ ThaiPBS รายงาน